เริ่มต้นที่บ้านน้องปุ้ยนะคะ วันที่ 3 พฤษภาคม 2565 เริ่มออกเดินทาง 6 โมงนะคะ เรามีทริปไปเที่ยวแม่กลองกันนะคะ เรามาแวะทานข้าวเช้าที่คิงโอชานะคะ อร่อยมากค่ะ พี่ติ๋มค่ะ พี่ติ๋มบอกว่าอร่อยสุดยอด ยายม้วนก็บอกว่าอร่อยค่ะ น้องปุ้ย น้องล่า น้องบิวบอกว่าอร่อย
เลยพี่นุชมานี่
ยายม้วนอร่อยไหมคะ
พี่นุชมานี่
ยายม้วนอร่อยไหมคะ ข้าวต้ม
นั่งรถจากนาขาวไปกินข้าวเปียกเส้น ต้องกินโอชานะคะมาอุดรต้องกินโอชา
ถ้ามาอุดรต้องแวะโอชา
อร่อยค่ะมาครั้งแรกเลยต้องมาอีก
อร่อยเนาะ บิวอร่อยไหมคะข้าวเปียกเส้น
อร่อยค่ะ ไม่เหมือนข้าวเปียกเส้นเขาบอก มีจากคาโบรามากินอุดร
นี่ไข่กระทะ นี่มาถึงท่าอากาศยานอุดรเลยค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ได้เอารถมาจอดใต้ชายคานะคะ เอารถฝากไว้ 3 วัน 2 คืนค่ะ ผู้โดยสารเอากระเป๋าลงค่ะ เดินทางเลยค่ะ เราจะนั่งเครื่องจากอุดรมาลงท่าอากาศยานดอนเมือง แล้วก็นั่งรถตู้ต่อมาที่แม่กลอง ไปอัมพวา ไปชะอำนะคะ ไปเป็นครอบครัวเลยค่ะ ครอบครัวน้องเกดกับลูกๆ พี่นุชก็ไป น้องล่าก็ไป น้องหน่อยก็ไปนะคะ มีลูกไปด้วย 2 คน เด็กๆแฮปปี้กันทุกคนเลยค่ะ แต่ละคนมีความสุขมาก นานๆได้ออกจากบ้านทีนึงค่ะ มีความสุขกันทุกคนเลย ดีใจดีใจค่ะ เตรียมขึ้นเครื่องแล้วนะคะ สาวๆแต่ละคนเตรียมขึ้นเครื่องแล้วค่ะ พร้อมค่ะ พร้อม สุขภาพพร้อม กระเป๋าพร้อมค่ะ บรรยากาศบนเครื่องนะคะ เดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงดอนเมืองแล้วค่ะ ก็ถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้การเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะคะ สะดวกมากเลย ดูแลหลานๆช่วยกันนะคะ ไปละ ไปละ Welcome to ดอนเมืองค่ะ แต่ละท่านมีความสุขมากเลยนะคะ เด็กๆก็มีความสุขค่ะ สุดยอด สุดยอด